สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องรอบบ่ายมาแล้วนะสำหรับแผงจรรอบนี้ก็สมเด็จนะพี่นะบอกเลยว่าไม่ควรพลาดโอ้โหจัดว่าเด็ดเลยล่ะนะครับหนึ่งชุดหนึ่งฐานในนี้มีอะไรผู้พี่รับชมบ้างนะครับนะเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แล้วพี่ก็สายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเลยแล้วกันพี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆทุกท่านนะครับนะที่สละเวลามารับชมนะครับไปเริ่มเลยกันนะพี่นะรายการแรก อันนี้เป็นช้างนะครับช้างนี้น่าจะเป็นสายใต้หรือเปล่าพี่นะครับ สวยนะนะแล้วศิลปะนะครับเรามองจากศิลปะนะครับนะจากศิลปะและรอยจานด้านหลัง ศิลปะและรอยจานด้านหลังเนี่ยพี่ผมมองไม่ออกนะพี่นะเป็นรอยจานลายมือของพระอาจารย์ท่านใดนะครับแล้วก็จานได้เขาเรียกอะไรมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวย และเดิมนะครับมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยและเดิมแบบนี้นะครับสำหรับองค์นี้นะ300นะครับแล้วก็มเหสวนนะครับโอ้โหนี่ไม่น่าพลาดนะมเหสวนนะนะครับสำหรับมเหสวนนี่ย่นๆเลยพี่เอ้ยน่าจะเป็นเนื้อชินเงินหรือเปล่า อันนี้ไม่น่าพลาดเลยนะนะครับชินเงินแก่ตะกั่วไม่มีน้ำหนักหน่อยๆนะครับนะอาจจะเป็นชินตะกั่วก็ได้นะพี่ลองดูนะนะพี่นะเป็นมเหสวน อันนี้เขาเรียกอะไรเราได้เก่านะครับเราได้เก่าเราได้เดิมอยู่แล้วพี่นะสำหรับมเหสวนองค์นี้นะ300นะครับ300 บาทนะครับนะเบาๆไปเลยพี่แบ่งปันการศึกษานะครับแบ่งปันการศึกษา สำหรับสมเด็จนะครับนะเอาสมเด็จเลยก็ได้หมายเลขแรกนะพี่นะหมายเลขหนึ่งอันนี้มีหูนะเป็นพิมพ์มีหูโอ้โหเนื้อหนึบมากนะครับเป็นพิมพ์คล้ายๆเป็นพิมพ์มีหูนะพี่ลองดูเลย นะครับแล้วเนื้อเขาหนึบเห็นไหมพิมพ์ใหญ่เนื้อหนึบหลังแอนแอนนะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อหนึบหลังแอนแอนคาบทองบางๆเลยพี่เห็นไหมความเก่าของคาบทองพี่ประเมินกันได้แล้วนะครับพี่ประเมินกันออกพี่ประเมินกันได้แล้วนะครับนะสำหรับคาบทองเบาๆบางๆแบบนี้เนื้อหนึบนุ่มนะครับสภาพผ่านการใช้งานอย่างชัดเจนนะสภาพผ่านการใช้งานอย่างชัดเจนสำหรับองค์นี้นะครับด้านหลังก็พี่ดูเนื้อในใสแกร่งเก่า และเป็นเม็ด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 เลยไหมพี่แนวมวลสารก็จะเป็นเม็ดเลยคาบทองบางๆนะครับคาบทองบางๆมวลสารเป็นเม็ดแบบนี้ แหมองค์นี้ชื่นชอบเลยนะครับบอกเลยว่าชื่นชอบเลยพี่เห็นไหมแอนแอนหน่อยๆนะครับ มีรอยปีรอยแยะนะครับสำหรับองค์นี้นะใครไวใครได้นะ300หมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่ง300ไม่น่าพลาดครับจริงๆเลยเป็นพระที่ไม่น่าพลาดเลยพี่ราคาแบบนี้นะครับกับเนื้อพระและหน้าพระแบบนี้นะครับหมายเลขหนึ่ง300โอ้โหราคานี้นะพี่นะต้องวิ่งต้องวิ่งนะครับแล้วก็ปรุหนังอันนี้เป็นปรุหนังเดี่ยว นะครับปรุหนังเดี่ยวองค์นี้นะครับสวยนะสวยบางนะครับนะความเก่าเนื้อเก่าเนื้อแห้งก็พี่พิมพ์ทรงสวยนะครับดูนิ้วท่านดินะครับพี่ลองดูนิ้วท่านดิเห็นไหมแนวพิมพ์ทรงเขาสวยก็พี่เป็นปรุหนังเดี่ยวนะครับเป็นปรุหนังเดี่ยว สำหรับปรุหนังเดี่ยวนานๆจะเจอนะจริงๆเลยเป็นพระที่นานๆจะเจอสักองค์นะครับ สวยพี่สวยแบบขนาดสวยแบบมีมิติ นะครับสวยแบบมีมิติสำหรับองค์นี้นะ นะครับสำหรับองค์นี้เอาแบบว่าราคาแบบราคาแบ่งปันเลยพี่ดูรอยย่นเนี่ย อันนี้ไม่น่าพลาดอ่ะจริงๆเลยเป็นพระที่ไม่น่าพลาดเลยเอา300ปุหนังเดี่ยวนะครับหมายเลข2สำหรับองค์นี้พี่นะนะครับหมายเลข2องค์นี้นะครับเป็นวัดเกตนอกพิมพ์ด้วยพี่นับอกวีป่ะเนี่ยอกเป็นร่องๆอกอะไรอย่างงี้ป่ะไหล่ตรงอะไรเงี้ยนะครับโอ้โหหลายพิมพ์นะจริงๆเลยเป็นพระที่มีหลากหลายพิมพ์เหลือเกินนะครับซึ่งเราก็จดจำไม่หมดนะครับแต่พระเราได้เดิมได้สวย นะพระเราได้เดิมได้สวยอยู่แล้วสำหรับองค์นี้พี่นะมีความหนุ่มนุ่มด้านหลังนี่มีรอยกระเทาะหน่อยๆให้อารมณ์ให้ความเก่าว่าพี่น่าศึกษาและน่าสะสมนะครับน่าศึกษาและน่าสะสมแบบนี้300 บาทนะครับหมายเลข2นะครับหมายเลข2นี้เนี่ยเป็นนอกพิมพ์นะครับนอกพิมพ์หมายเลข2 300 บาทสวยนะครับเอาพระสวยๆมาแบ่งปันให้นะครับเอาพระสวยๆมาแบ่งปันให้พี่อันนี้หมายเลข2 300 บาท นะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้เนื้อสวยมากนะครับเป็นพระลีลากรุทับข้าว นะครับกรุทับข้าวครับพี่เนื้อเขาจะออกขาวมีมวลสารนะครับเนื้อมีความเก่ามีความแห้งร่องรอยการเซ็ตตัวของเนื้อพระเนื้อองค์นี้โอ้โหไม่น่าพลาดเลยนะครับจริงๆไม่น่าพลาดเลยนะนำมาแบ่งปันกันให้แบบสุดใจนำมาแบ่งปันกันให้แบบสุดใจเลยพี่ สวยแห้งเก่าเดิม เนี่ยพี่ดูดิ สวยแห้งเก่าเดิมพี่พระไม่มีหักไม่มีซ่อมด้านหลังบอกเลยว่ากินขาดเลยพี่ดูเนื้อเขาเนี่ย มวลสารแบบนี้ นะมวลสารแบบนี้ไม่น่าพลาด นะครับมวลสารแบบนี้ไม่น่าพลาดนะครับดูเนื้อเนี่ย โอ้โหเป็นรอยเขาเรียกอะไรเป็นรอยการเซ็ตตัวเหรอเป็นรอยปีปีแย่ๆลั่นๆนะครับปีปีแย่ๆลั่นๆแบบนี้ เอางี้แล้วกันนะครับองค์นี้นะ300ใครไวใครได้พี่โอ้โหพระลีลานะครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วสมเด็จหมายเลข3นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมเนื้อสวยมากหนึบนุ่มดูง่ายสบายตาพี่ดูดิข้าวน้ำมันตังอิ้วลอยๆเนื้อหนึบๆนุ่มๆนะครับนะพระองค์นี้ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงนะครับแล้วก็เขาเรียกธรรมชาติพระ เนี่ยทุกอย่างคือแบบลงตัวแล้วสวยด้วยดิเนี่ย ไม่มีกระด้างพี่นะครับมีแต่ความผิวไหวแนวดูด้านหลังนี่เห็นไหมโอ้โหรอยปีรอยแยะรอยลั่นคราบน้ำมันตังอิ้วลอยๆนะครับลอยๆหน่อยๆให้อารมณ์ให้ความเก่าและความคลาสสิก สำหรับองค์นี้นะ300พี่หมายเลข3ฐานแซมสวยมาก หมายเลข3 300 บาท นะครับหมายเลข3นะพี่นะเอาไป300นะครับหมายเลข3นะครับหมายเลข3เอาไป300นะครับหมายเลข3 300แล้วก็ องค์นี้พี่อันนี้เป็นหลังเจดีย์นะครับองค์นี้เป็นหลังเจดีย์ซึ่งมีความสวยมากเลยนะครับองค์นี้นะปั๊มเจดีย์แบบเนี้ย เนี่ย นะไม่รู้ปีไหนวะพี่นะครับนะพี่ช่วยกันวิเคราะห์นะพี่นะวิเคราะห์แล้วก็จัดได้จัดไปนะนะครับวิเคราะห์เสร็จแล้วก็จัดได้จัดไปพี่นะครับเดี๋ยวแบ่งปันให้เดี๋ยวแบ่งปันให้พี่นะสำหรับอันนี้นะให้คู่เลยนะครับเอาไปคู่กันนี่เลยหมายเลข4นะครับนะดูเนื้อเนี่ยนะพี่ดูความแกร่งของเนื้อนี้อันนี้เขาลงรักไว้พี่เนี่ยดูการลงรักรักแห้งแก๊กเลยนะครับร่องรอยการลงรักไว้เนี่ย คู่เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยแล้วร่องรอยการลงรักไว้แบบธรรมชาติและชัดเจนนะครับร่องรอยในการลงรักไว้แบบธรรมชาติและชัดเจนอ่ะ แกร่งหนึบนุ่มใสนะครับนะมวลสารในเนื้อพระชัดเจนอยู่แล้วนะครับมวลสารในเนื้อพระชัดเจนอยู่แล้วคู่นี้ไป300นะครับคู่นะผมให้คู่เลยคู่นี้300หมายเลข4นะครับหมายเลข4พี่300 บาท นะครับเดี๋ยวใส่ซองไว้ให้นะครับหมายเลข4เอาไป300นะครับนี่ใส่แบบว่าเป็นคู่ไว้ไปเลยดีกว่านะครับหมายเลข4เอาไป300นะครับหมายเลข4 300อันนี้เป็นรูปนะครับซึ่งอันนี้น่าจะเป็นรูปหลวงพ่อกวยครับพี่ นะอันนี้เป็นรูปภาพหลวงพ่อกวย นี่เห็นไหมนะครับด้านหลังนี่ดูตาเนี่ยอันนี้จืดจางไปหมดแล้วนะนี่เป็นร่องรอยการใช้ร่องรอยในการแขวนนะครับนี่คือร่องรอยในการใช้ร่องรอยในการแขวนครับพี่นะครับอาจจะจืดจางลงไปหมดแล้วนะครับนะอาจจะจืดจางๆไปหมดแล้ว300 บาทนะได้ไหมพี่300 บาทรูปพ่อกวยนะครับรูปพ่อกวยแล้วก็องค์นี้เลยนะขุนแผนชมตลาดนี่ก็น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อกวยในดูเนื้อเนี่ย สำหรับขุนแผนไอ้สำหรับองค์นี้พี่นะพระชมตลาดเนี่ย นะพระชมตลาดหลวงพ่อกวยหูเนื้อไหมเก่าจัดทั้งเก่าทั้งเดิมทั้งแห้ง ด้านหลังร่องรอยลายมือชัดเจนมากนะครับองค์นี้เอา300เหมือนกันในพี่นะนับคู่กับหลวงพ่อกวยได้มาคู่กันนะครับได้มาคู่กันแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับสำหรับองค์นี้พี่นะเป็นหลวงพ่อเดิม โอ้ยตะไบงามๆเลยพี่ นะครับตะไบงามหยดย่องเลยโอ้โหงามหยดย้อยงามหยดย่องเลยพี่เอ้ยนะครับนี่ดูรอยจานเนี่ย พ่อเดิมหนองหลวงนะครับหลวงพ่อเดิมหนองหลวงฐานสูง300 บาท หนองหลวงฐานสูง300 บาทครับพี่นะครับราคานี้ผมว่าน่าจะแบบเขาเรียกอะไรน่าจะอร่อยนะครับน่าจะอร่อยครับพี่300 บาทนะครับราคาแบบแบ่งปันแล้วก็อันนี้เป็นพระ ผมว่าน่าจะเป็นพระกรุงเทพนะพี่ดูเนื้อดินับเนื้อคล้ายๆโซนพวก โซนคล้ายวัดท้ายตลาดอะกรุวัดท้ายตลาดอะนะฮะโซนเนื้อโซนพระใกล้เคียงกัน แต่นี่น่าค้นหาพี่นะพระแบบนี้เราได้เดิมอยู่แล้วนะเราได้เดิมอยู่แล้วน่าค้นหา300 บาทนะครับเอา300 บาทพระแบบนี้เดิมๆแบบนี้น่าค้นหาพี่เอาไป300แบ่งปันกันไปนะครับ300 บาทแบบแบ่งปันกันไปพี่นะครับแล้วก็พระองค์นี้ นะครับแล้วก็พระองค์นี้พี่นะครับองค์นี้เป็นพระเขาเรียกอะไรปาง อะไรนะปางมารวิชัยเหรอนะพี่นะนะครับนะน่าจะเป็นพระเทิดขนนกป่ะ อันนี้เป็นพระเนื้อชินนะสำหรับองค์นี้เป็นพระเนื้อชินครับพี่เป็นเทิดขนนกป่ะนะครับสำหรับองค์นี้ก็จัดว่าเด็ดเลยนะครับนะพระเดิมๆได้มาเดิมๆแบบเนี้ย นะพระเดิมๆได้มาเดิมๆแบบเนี้ยพี่นะครับนะอันนี้เด็ดเลยอันนี้เด็ดเลยดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อเนี่ย สำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะ300เทิดขนนกนะครับเทิดขนนกเอา300เทิดขนนกแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับนะเป็นพระเนื้อหลวงพ่อคามวัดพระเงินอะไรนะพี่นะหลวงพ่อคามนะพี่นะวัดพระเงิน โหดูเนื้อเนี่ย นะพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับนี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยนะครับพี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยนะชัดเจนไหมชัดเจนเป็นธรรมชาติครับพี่คราบความเก่าที่ผุดขึ้นมานะครับคราบความเก่าที่ผุดขึ้นมาพี่เป็นหลังเต่านะครับเต่าแบบเก่าเต่าแบบชัดเจนอะดูเนี่ยนะครับอันนี้น่าเขาเรียกน่าค้นหานะน่าศึกษาด้วยซ้ำเนี่ย พระมันเขาเรียกอะไรพระเราได้เดิมอะนะพระเราได้เดิมแล้วเราก็จัดให้เลยนะราคาแบบย่อมเยาได้แบ่งปัน300 บาทครับพี่นะครับนะเป็นพระเนื้อผงดำๆหลังเต่า300ราคานี้นะครับนะกรุบกริบอีกแล้วนะครับไอต่อสำหรับองค์นี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าพระเลยนะอันนี้เป็นหลังเจดีแบบเนี้ยพี่นะเป็นหลังเจดีกดไว้แบบเนี้ย เนื้อพี่สังเกตที่เนื้อนะ เนื้อเขามีความเก่าและสวยนะครับเนื้อเขามีความเก่าแห้งและสวยดูดิ เห็นไหมเนื้อเขามีความเก่าแห้งและสวยนะไม่ใช่เนื้อพระธรรมดานะไม่ใช่เนื้อธรรมดาเนื้อกระด้างกระด้างอะไรแบบนี้ไม่เอาเนื้อกระด้างเราไม่เอาเราชอบเนื้อแบบเนี้ยพิเศษพิเศษไหมหนึบนุ่มและมีมวลสารมีข้าวน้ำมันตังอิ๋วนะครับโดยรวมแล้วมีเสน่ห์เนี่ยดูโดยรวมแล้วมีเสน่ห์สำหรับองค์นี้พี่นะนะครับอ่ะแบ่งปันกันไป300 บาทนะครับหมายเลข5นะครับหมายเลข5เอา300นะครับขออนุญาตใส่ซอง เนี่ยขออนุญาตใส่ซองได้เขียนราคาครับพี่หมายเลข5 300นะครับหมายเลข5 300เดี๋ยวต่อเนื่องกันไปนะครับเดี๋ยวต่อเนื่องไปองค์นี้ สำหรับองค์นี้พี่นะเป็นพระลีลาหนังตะลุงนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วซึ่งองค์นี้ลงรักปิดทองไว้นะครับเขาลงรักปิดทองไว้ครับพี่นะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว อันนี้พระสวยพระแห้งพระเดิมนะครับพระสวยพระแห้งพระเดิมเนี่ยนะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่ดูตัวยันด้านหลัง นะครับดูตัวยันดูร่องรอยในการจานด้านหลังนะครับนะธรรมชาติขนาดไหนธรรมชาติขนาดไหน องค์นี้เอา300นะครับ300 บาท ลีลาหนังตะลุงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับลีลาหนังตะลุงแล้วก็องค์นี้พี่นี่เป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านหลวงปู่ทวดพี่97นะว่าน97เนื้อสวยมากนะครับทั้งความเก่าความแห้งเนื้อที่สวย นะครับพี่ลองมองดูเห็นไหมความเก่าความแห้งเนื้อที่สวยก็พี่ดูเนื้อด้านหลังนี่ร่องรอยลายนิ้วมือในพี่นาไขว่านร่องรอยลายนิ้วมือไขว่านกากยายักษ์นะครับโอ้โหครบถ้วนนะครับครบถ้วนนะครับแล้วพร้อมแขวนพร้อมใช้ด้วยใส่ตลับไว้ยังสวยเลย300นะครับใส่ตลับไว้ยังสวยเลย300องค์นี้หมายเลข6ครับพี่นะครับองค์นี้อีกหนึ่งองค์นะครับนะซึ่งเป็นพระสมเด็จที่มีเอกลักษณ์ในตัวเองชัดเจนมากนะครับซึ่งเป็นพระสมเด็จที่มีเอกลักษณ์ในตัวเองชัดเจนมากนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกอะไรลายไทยหรือลายเถาวัลย์เลื้อยใช่ไหมเนี่ยเป็นลายไทยเนี่ย เป็นลายคล้ายใบไม้ลายคล้ายใบไม้และในซอกจะมีคราบทองนะครับและในซอกจะมีคราบทองให้เห็นอย่างเด่นชัดนะครับองค์นี้ไม่ใช่ธรรมดาทั่วไปพี่ถ้าใหม่ๆเลยก็ยังว่าอยู่ถ้าใหม่ๆเลยก็ยังว่าอยู่แต่อันนี้มีความหนึบความเก่าความนุ่มความฉ่ำของในเนื้อพระร่องรอยในการใช้งานคราบใครตามติดตามซอกลึกนะพี่นะพระองค์นี้ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ปัดไม่ได้ล้างไม่ได้ถูใดๆทั้งสิ้นมาแบบไหนไปแบบนั้นขอ300 บาทครับพี่หมายเลข6นะครับหมายเลข6ขอ300 บาทโอ้แล้วพระยังสวยนะครับพระยังสวยและน่าศึกษานะครับหมายเลข6เอาไป 300นะครับหมายเลข6 300เดี๋ยวต่อเนื่องไปเลยพี่นะครับหมายเลข7ดูความหนึบนุ่มขององค์นี้ นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะหมายเลข7ดูนี่โอ้โหไงวัดระฆังไหมล่ะนี่หลังกระดานแบบบางๆด้วยนะครับไม่ธรรมดานะหลังกระดานแบบบางๆด้วยดูเนื้อเนี่ย ด้านในพี่จะเห็นมวลสารนะครับด้านในพี่จะเห็นเม็ดมวลสารอยู่แล้ว นะครับซึ่งเป็นพระที่เขาได้อะไรไม่ธรรมดาพี่ดูดิ นะซึ่งเป็นพระที่ไม่ธรรมดานะครับดูรอยสับรอยตัดเนี่ย นับด้านหลังบอกเลยว่ากระดานตรงนี้พี่นะครับคือน่าศึกษามากดูดิดูความแก่งความเก่านะพี่นะมองแล้วแบบว่า มองแล้วมีความแกร่งมากเลยนะครับแล้วเนื้อพิมพ์ทรงสวยมากนะครับอาจจะโดนใช้ช้ำไปบ้างนะครับอาจจะโดนใช้ช้ำไปบ้างไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นหมายเลข7เอา300เนี่ยพระอย่างเงี้ยน่าศึกษานะครับไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับเราเอาให้เดิมๆเลยนะครับหมายเลข7เดี๋ยวเขียนก่อนนะครับองค์นี้พี่นะครับหมายเลข7เอาไป300นะครับหมายเลข7เอา300หมายเลข7 300แล้วก็องค์นี้พี่เนี่ยสำหรับองค์นี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้โหเนี่ยเป็นไงนะหนุมาน นะครับหนุมานดูเนี่ยดูเนื้อเนี่ย นะครับเป็นพ่อปานนะพี่เนาะเป็นหลวงพ่อปานหนุมานนะครับนะอุดเดิมๆเลยนะครับอันนี้อุดเดิมๆเลย อุดยังอยู่นะครับไม่ใช่อุดโบโบนะอุดยังอยู่แบบครบถ้วน นะครับสวยนะจริงๆเลยเป็นพระที่สวยเนี่ยเหมือนจะมีคราบทองเลยเห็นไหมเนี่ยเหมือนจะเป็นแผ่นๆนะ ไม่รู้ใช่คราบทองหรือเปล่านะครับไม่รู้ใช่คราบทองหรือเปล่าเดี๋ยวให้คู่กับพระรอดเลยเอาให้คู่กันหนึ่งองค์นะครับนี่ดูเนื้อเนี่ย อันนี้พระรอดนะครับพระรอด โอ้ยพ่อปานกับพระรอดพี่คู่กัน300ไปหาที่ไหนอะนะครับพ่อปานกับพระรอดดูเนื้อเนี่ยโอ้โหเป็นไงแกร่งหนึบนุ่มนะครับนะทั้งแกร่งทั้งเม็ดมวลสารทั้งมีความเก่า เอางี้แล้วกันพี่คู่นี้นะนะครับคู่นี้ไป300นะครับนะผมว่าน่าจะได้อยู่หรอกนะครับคู่นี้300นะตกองค์150 บาทนะครับตกองค์150 บาทนะครับไม่ได้ก็ให้รู้ไปสินะครับไม่ได้ก็ให้รู้ไปสินะครับคู่นี้ไป300นะครับ300 บาทแล้วก็พระคงนะครับซึ่งพระคงองค์นี้ดูความเก่าแล้วกันพี่ ดูความเก่านะพี่นะดูเนื้ออันนี้จะเป็นกรุเก่านะน่าจะเป็นกรุเก่าโอ้โหเนื้อ นะครับบอกเลยว่าเนื้อแบบเขาเรียกนะเนื้อได้เดิมอ่ะดูราดิดูราขึ้นนะครับดูความแห้งความเก่าร่องรอยลายนิ้วมือในการกด นะครับนี่คือธรรมชาตินะครับนี่คือธรรมชาติพระเลยถ้าเนื้อแบบนี้นะโอ้โหจัดว่าเด็ดเลยล่ะพี่นะครับจัดว่าเด็ดเลยล่ะเอา300นะครับเอา300 บาท องค์นี้พี่นะเป็นห้าเหลี่ยมนะครับโอ้โหเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะน่าจะเป็นทางโซนวัดสุทัศน์นะครับพิมพ์ห้าเหลี่ยม นะวัดสุทัศน์พิมพ์ห้าเหลี่ยมพี่ดูรอยร่องรอยตกแต่งต่อไปเนี่ย นะครับเป็นพระชัยครึ่งซีกวัดสุทัศน์300 บาทนะครับได้ไหมพี่300 บาทนี่ได้ไหมนะพระชัยวัดสุทัศน์300แล้วก็องค์นี้พี่นับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่องค์นี้สวยสวยมากน่าจะเป็นเจดีย์ป่ะอกกระบอกนะครับองค์นี้เป็นอกกระบอกด้วยนะครับดูความเก่าเนี่ย นี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับดูความเก่าค่อยๆไล่ดูพี่นะครับค่อยๆไล่ลากยาวๆไปนะครับค่อยๆไล่แบบรากยาวๆไปพี่นะครับด้วยความเก่าด้วยเนื้อที่แกร่ง นะครับด้วยเนื้อที่แกร่งร่องรอยยุบรอยย่นของเนื้อหามวลสาร นะครับรอยยุบรอยย่นของเนื้อหามวลสารด้านข้าง ดูดิมีความแกร่งมีความใส นะครับมีความแกร่งและมีความใสออกจากเขาเรียกอะไรออกจากกรอบด้วยยางแดงยังติดอยู่เลยพี่นะครับดูเนื้อเขาเนี่ย โอ้ยหลังกระดานบางๆเลยนะพี่นะหลังกระดานบางๆเลยองค์นี้เอา300นะ300 บาทหมายเลข8นะครับหมายเลข8เอาไป300อันนี้เป็นรายการสุดท้ายเลยนะพี่นะนะครับหมายเลข8นะครับอันนี้เป็นรายการสุดท้ายแล้วนะครับหมายเลข8 300 บาทนะครับวันนี้ก็เนาะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆใดที่พลาดรายการสมเด็จวันนี้นะผมบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดสะใจแน่นอนพี่นะครับอย่าพลาดใครไวใครได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ